ตอนนี้เราก็มาดูเด็กน้อยปั่นจักรยานนะครับ ตากล้องนี่ก็แย่เหลือเกิน กดปุ่ม ซูมเอาไม่ได้อ๋อนะครับคนแรก น้องฟิลครับ ใครก็ได้ซูมเอาให้หน่อยแล้ว นี่หัวหน้าแก๊งนะครับเฟิร์ส โอ้ย เดี๋ยวจะบอกว่าเหนื่อยมากขับรถมือเดียว เฟิร์สหันยิ้มให้กล้องหน่อยครับ แหม แย่อยู่ เขาจะพาเราไปไหนเราก็ยังไม่ทราบถึงที่ไปที่มานะฮะ เราก็ถ่ายไปเรื่อยดูข้างหลังมากฮะ ข้างหลังนี่ขี่ตามมาอยู่2คน พอก่อนนะฮะข้างหลังเดี๋ยวคนขับ ตกถนนฮะ แล้วเขาจะพาเราไปไหนบรรยากาศนี่ก็สุดยอดมากฮะสนุก เฟิร์สซูมโชว์หน่อยเหรอ ซูมโชว์หน่อย โชว์หน่อยซูมหน่อย ยกล้อไง ยกล้อไง เฮ้ยยกล้อเป็นนี่
ยังไม่ขึ้น
ดูครับขี่รถปล่อยมือครับโอ้โหปล่อยมือได้แค่2 วิ 2 วิเขาก็ไปซะแล้ว แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูฉากต่อไปครับ